ตอนนี้เราอยู่กับพัทยาไดโนเสาร์นะครับผม โอ้โหอาณาจักรไดโนเสาร์ครับ เข้าไปซื้อบัตรก่อนราคาตามนี้เลยครับ นี่ครับ ถามน้องอัญชันไปเลย เจอไดโนเสาร์ก่อนเลย เราเจอกับ อะไรวะนึกชื่อไม่ออกครับผม อาเจโนซอรัส เต็มเลย มันขยับได้ด้วยที่สำคัญ ไปแล้วครับ มาเลย เร็ว โอ้โหท่านดูนี่ ตัวนี้มันชื่อพาราซอรัสโอ้ อันนี้รุ่นลูกครับพาราซอรัสรุ่นลูก ตรงต่อไป ใกล้ๆกันหน่อยครับ อนาคตจะมีก็ได้ พาราโซโลรัสครับ อูราโนซอรัสหูอันชันชอบเลย
ใช่ค่ะน้องอัญชันชอบมากเลยค่ะ
น้องชันชอบไดโนเสาร์เลยหูใกล้ๆแล้ว มันขยับหูได้ด้วยอันชัน
หลับตาด้วย
อา คิโอซอรัส โอ้โห มันโชว์ใหญ่ยาว ไปกันต่อครับผม
น้องอัญชันไปมาแล้วเอาแม่ของลงจะไม่มาแล้ว
อะไรเนี่ยสเตโกซอรัสครับ ฉันอยากจะจับมันมากเลย
เสาค่ะ ไทรซอราท็อปค่ะ ค่ะเขาไม่
นี่นะครับที่ใหญ่ทีเล็กซ์ โอ้โหวาลูโซลัส ดูตัวนี้สิ มีฟันน่ะกลัวไหม คาโนทอรัสเนี่ย
ว่าเหรอคะ
น่ากลัวไหม
เดินกลับเดินกลับหมดแล้ว
จะมีไดโนเสาร์ได้ไหมครับหมูแครบคอลเบลลี่ครับผม โอ้โห อีมูนู้นก็จะเทศไม่ใช่ครับผมเป็นมุกมันเป็นมุก ไดโนเสาร์มากมายเรียงล้อม
พี่ยังไม่ได้เอาไปตั้งที่ไหน
โอ้ยหลายสายพันธุ์เลยครับ นี่มาต้อนรับขากลับแล้ว แล้วพบกันใหม่